แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเฮ็ดเอง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้า มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮามาเฮ็ดกับข้าวแกงหน่อไม้ส้มใส่อกไก่ค่ะพี่น้องค่ะ อกไก่วราพรก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนี่ก็เป็นหน่อไม้ดองที่วราพรเฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดเคยได้เบิ่งคลิปวราพรเนาะ นี่จ้ะ ขาวจั๊วะเลยค่ะทุกคนค่ะ หน่อไม้ดองค่ะ นี่สูตรของวราพรเองเลยค่ะทุกคนค่ะ แกงอกไก่มื้อนี้ก็บ่ใส่หยังหลายก็ใส่น้ำปลาร้าใส่เครื่องแกง มีผักอีตู่สวนเก็บมาเมื่อกี้นี่ค่ะพี่น้อง นั่นเลยค่ะก็ใส่เครื่องแกงตามที่เฮามีเนาะ เดี๋ยวเฮามาแกงนำกันค่ะพี่น้อง มาแกงไก่นำกันจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็มาผัดอกไก่ใส่เครื่องแกงก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องแกงของวราพรก็จะมีตั้งแต่บักพริกกับตะไคร้ใบมะกรูดที่เฮ็ดไว้แล้วเนาะวราพรก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป ก็ใส่เครื่องแกงลงไปผัด ผัดไก่ใส่เครื่องแกงให้มันหอมจักหน่อยแล้วค่อยใส่หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มลงไปค่ะ ทุกคน มันแห้งเราก็หยอดน้ำแหน่จักหน่อยค่ะ วราพรเอาน้ำล้างครกหยอดเด้อ กินเครื่องแกงหอมขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้วราพรก็จะเอาหน่อไม้ดองใส่ค่ะโอ้วันนี้ใส่เยอะเลยนะ กินหน่อไม้ดองมากกว่าไก่ค่ะทุกคน ทีนี้เราก็ผัดให้มันเข้ากันค่ะ กับข้าวบ้านๆก็จะกินตั้งแต่ผักหลายกว่าเนื้อค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงนะเครื่องปรุงวราพรจะบ่ใส่น้ำปลานะทุกคน เพราะว่าหน่อไม้มันเค็มแน่แล้วค่ะทุกคน คนให้เข้ากันเลย เดี๋ยวจะเอาหอมผัดใส่ด้วยค่ะทุกคน น้ำมันแห้งก็จะเติมน้ำค่ะ ผู้ใดมักน้ำหลายก็ใส่หลายเด้อ ทีนี้ก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะทุกคน วราพรเคี่ยวไว้ 7 นาทีค่ะพี่น้องค่ะ เห็นว่าจ้ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมเอ่ย ที่นี่เขาก็มาซิมเบิ่งรสชาติว่าเป็นยังไงค่ะทุกคน ถ้ารสชาติถูกใจเจ้าของแล้วก็แสดงว่าโอเค เนาะวราพรซิมไปแล้วก็โอเคค่ะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบผักอีตู่หรือแมงลักลงไป มีหลายก็ใส่หลายเด้อพี่น้องค่ะนี่มันหอมมากเลยจ้ะ ทีนี้ก็ปิดไฟได้เลยเตาแก๊ส ก็คนให้แมงลักเข้ากัน แค่นี้ก็ เป็นอันว่าสุกค่ะ น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้ดองทำเองนะเนี่ย มาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า มาค่ะอุ้ยหอมผักอีตู่พี่น้องค่ะหอมหอมนี่ หอมอีหลีผักอีตู่แหม <laughs> เสียดายบ่มีหลายค่ะพี่น้อง มีแค่นี้คือเก็บบ่อยมากจนมันจะหมดแล้วอ่ะ เออ นี่ค่ะ มามามากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจ ทุกติดตามเลยจ้า เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องคะคลิปหน้าเนาะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามากะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของวราพรเนาะ กดติดตามไว้พี่น้อง ว่าวราพรจะไปใส่จะได้เบิ่งให้แล้วก็มาให้กำลังใจกันเนาะจ้า แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มาจ้าบัดนี้ก็มากินข้าวกับแกงหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะ